ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ บรรยากาศการรับสมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ววันแรกมีผู้มาลงสมัครครบทั้ง สามสิบ เขตกว่า ห้าสิบ คน ท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคัก โดยนายอุดมพรทิพโพผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระแก้วกล่าวว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งทางกกต.จังหวัดสระแก้วเปิดรับสมัครเลือกตั้งเฉพาะสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเท่านั้นหลังจากหมดวาระ ส่วนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยังไม่หมดวาระจึงยังไม่มีการรับสมัครหรือเลือกตั้ง โดยจังหวัดสระแก้วมีทั้งหมด เก้า อำเภอ มีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จำนวน สามสิบ เขต การรับสมัครวันแรกมีผู้มาสมัครครบทั้ง สามสิบ เขต แต่ยังมีเวลาเหลืออีก สาม วัน คาดว่าน่าจะมีผู้มาสมัครมากกว่านี้ ส่วนการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์จำนวน สามสิบหก เขตเลือกตั้ง จากทั้งหมด สิบเจ็ด อำเภอ วันแรกก็มีผู้มาสมัครครบทั้ง สามสิบหก เขต ยกเว้นเขต สาม อำเภอสังขะ และเขตอำเภอสนม ซึ่งยังไม่มีผู้มาสมัคร โดยผู้สมัครแต่ละเขตต่างมีกองเชียร์มาให้กำลังใจกันอย่างคึกคัก ผู้สมัครที่เป็นบุตรของสสสุรินทร์พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง มาลงสมัคร สามถึงสี่ ราย ขณะที่คนเก่ามาสมัครไม่ถึง ยี่สิบ เขตทั้งนี้ตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งต้องมีการเลือกตั้งไปก่อนหน้านี้แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยนางธัญพรมุ่งเจริญพรอดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ที่ลาออกก่อนครบวาระและมาลงแข่งขันได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์หญิงคนแรก ชาวบ้านนับร้อยคนมารวมตัวกันคัดค้านกรณีคณะสงฆ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีมติปลดพระครูปลัดอาทิตย์เจ้าอาวาสวัดบ้านทุ่งเคล็ด โดยนางสาวอมรทิพย์ผู้ระยะแกนนำชาวบ้านกล่าวว่ามาคัดค้านการปลดเจ้าอาวาสองค์เก่า และคัดค้านการแต่งตั้งเจ้าอาวาสองค์ใหม่ จากการที่พระครูปลัดอาทิตย์ถูกกล่าวหาว่าชักปืนยิง ไม่นำเงินวัดเข้าบัญชีวัด และถูกชาวบ้านร้องเรียนเรื่องยืมเงินโยม ซึ่งตามที่เคยตกลงกันไว้ทางวัดจะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิต ถึงคืนเงินให้ โดยชาวบ้านคิดว่าการถูกปลดครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ภายในวัด ซึ่งหลังจากสร้างโบสถ์เหรียญบาทก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมาก คณะศิษยานุศิษย์วัดหลวงพ่อโอภาสี ตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงเรื่องการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อโอภาสี ประเด็นการแต่งตั้งเจ้าอาวาสว่าการแต่งตั้งเป็นไปตามระเบียบอย่างถูกต้อง ซึ่งอดีตเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อโอภาสีได้มรณภาพไปเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา และมีการแต่งตั้งพระครูโอภาสวัชรานุกูลให้รักษาการแทนเจ้าอาวาสจนกระทั่งเวลาผ่านมาช่วงเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม จึงมีการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส ส่วนประเด็นการร้องเรียนเป็นคนละส่วนกับเรื่องของการแต่งตั้ง และในส่วนข้อกังขาต่างๆก็เป็นหน้าที่ของทางสำนักพุทธที่จะต้องตั้งกรรมการเพื่อตรวจสอบ โดยวันนี้มาก็เพื่อชี้แจงเรื่องการแต่งตั้งเจ้าอาวาสและเป็นห่วงภาพลักษณ์ของวัด ใกล้เทศกาลวันปีใหม่นักท่องเที่ยวแห่ร่วมพิธีนอนโลงศพสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาชีวิตที่วัดหลวงพ่อปากแดงซึ่งเป็นการฝึกตายก่อนตายจริงอีกทั้งฝึกสติให้คิดว่าทุกคนหนีไม่พ้นความตายพร้อมเจิมหน้าผากเจิมฝ่ามือลงยันกระเป๋าสตางค์และลงยันโทรศัพท์โดยทางวัดหลวงพ่อปากแดงได้จัดพิธีกรรมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาหรือนักท่องเที่ยวพร้อมเมื่อไหร่ก็ทำพิธีกรรมนอนโลงศพได้เลยทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก โพสต์คลิปตะกร้าหวายรูปทรงสวยงามพร้อมกับระบุข้อความว่าทำตะกร้าหล่นเป็นตะกร้าหวายธรรมดาค่ะหูหิ้วหักค่ะใครพบเจอแบบในรูปช่วยส่งคืนมีเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทโดยผู้โพสต์เล่าว่าตะกร้าหวายใบนี้เป็นตะกร้าพระราชทานให้น้องสาวของคุณย่ามาเมื่อประมาณสามปีที่แล้วซึ่งเธอเองไม่รู้ว่าตะกร้าใบนี้มีคุณค่าและมีความทรงจำอันดีของคุณย่าโดยคุณย่าได้นำตะกร้าใบดังกล่าวใส่ผลไม้แล้วนำมาไหว้บรรพบุรุษก่อนจะลืมไว้ที่บ้านตนเองก็ได้ไปหยิบตะกร้าและด้วยความที่ตะกร้าใส่ของหนักทำให้หูหิ้วตะกร้าหักจึงนำตะกร้าดังกล่าวไปวางไว้ที่กล่องไมโครเวฟก่อนจะนำกล่องตะกร้าไปวางทิ้งที่กองขยะหน้าบ้านโดยไม่รู้ว่าตะกร้าหวายดังกล่าวมีคุณค่ากับคุณย่ามากที่สุดในชีวิตจนกระทั่งคุณย่าโทรมาสอบถามจึงรู้ว่าตะกร้าดังกล่าวเป็นตะกร้าพระราชทานรับพระราชทานมาจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กรณีฝรั่งผิวสีร่างยักษ์กลืนใบสั่งจราจรก่อนกระดกน้ำตามเพราะโมโหตำรวจจราจรสภ.เมืองพัทยาตั้งด่านจับออกใบสั่งข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อกและขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่มีใบอนุญาตโดยในคลิปเจ้าตัวแสดงท่าทียียวนกวนประสาทนั่งคร่อมรถจักรยานยนต์เล่นโทรศัพท์เปิดเพลงฟังไม่สนใจโลกล่าสุดตำรวจเรียกตัวนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมคือทำลายเอกสารราชการก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งการมารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้มาในมาดที่นิ่งสงบแตกต่างจากเมื่อวานนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีก็เดินทางมารับตัวไปสอบสวนและปรับทัศนคติการใช้ชีวิตในเมืองไทยภายใต้กฎหมายเดียวกันของประชาชนและนักท่องเที่ยวคนอื่นที่มาอาศัยท่องเที่ยวอยู่ในประเทศไทยโดยเจ้าตัวก็ยินดีรับฟัง พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมติดตามความคืบหน้าและรับฟังปัญหาการเปิดด่านถาวรบูเกตาเนื่องจากปัจจุบันมีการสร้างอาคารด่านศุลกากรบูเกตาแต่ยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้เนื่องจากสภาพภูมิประเทศบริเวณใกล้เคียงก่อนที่จะข้ามสะพานมิตรภาพไทยมาเลเซียแห่งที่สองมีพื้นที่สุ่มเสี่ยงที่ทำให้เกิดการเล็ดลอดหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและเป็นอุปสรรคต่อการทำพิธีการด้านศุลกากรจึงได้เตรียมแผนเพื่อขอขยายพื้นที่ทางด้านพรมแดนบูเกตาเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวและยังเตรียมปรับเปลี่ยนเส้นทางการจราจรในพื้นที่โดยรอบเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วย อำเภอโพตากเปิดกิจกรรมการแข่งขันกินหมูกระทะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมงานบวงสรวงปู่หลุบ และงานมหกรรมของดีอำเภอโพตากครั้งที่สาม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอโพตาก โดยกำหนดกติกาการแข่งขัน จัดทีมทีมละสองคนต่อหนึ่งเตา ชุดหมูกระทะสองกิโล ผักห้าร้อยกรัม น้ำจิ้มสองขวด ใช้วิธีย่างเท่านั้น กำหนดเวลา สี่สิบห้า นาที ทีมไหนที่ทานหมดก่อนก็เป็นผู้ชนะครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมแข่งขัน สิบ ทีมด้วยกัน โดยทีมที่ชนะเลิศคือทีมของนายอุทัยเพชรบุรี และนายกัปตันนิสาตระกูล ใช้เวลากินหมูกระทะหมดเพียง ยี่สิบห้า นาที นอกจากจะได้กินหมูกระทะฟรีแล้ว ยังได้เงินรางวัล สองพัน บาท ซึ่งทีมของนายอุทัยก็เป็นแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วด้วย สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ